ค่ะ
อาราชินีหมอลำ teaser ออกมาแล้วอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่หมอลำไป
ค่ะ teaser ออกมาแล้วค่ะ
เออเป็นไง
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมากก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เพราะเราก็แบบตั้งหน้าตั้งตารอเหมือนกัน ก็เพิ่งได้เห็น teaser พร้อมๆกันนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลย
เหมือน teaser
แฟนๆว่าไงบ้างแฟนๆว่าไงบ้าง
แฟนๆรอดูค่ะ ก็อยากดูอยากจะรู้ว่าแบบเอ้ย จะออกมาเป็นยังไงเหมือนเวอร์ชันที่แล้วไหมหรือจะแตกต่างกับกันไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับบทบาทนี้คะ
ทุ่มเทมากสำหรับการร้องเพลง
โอ้ทุ่มเทอยู่เหมือนกันค่ะ ไม่ใช่แค่หนูนะคะ หลายๆคนในนั้นก็ทุ่มเททั้งพี่กวางพี่ฝนทุกคนหมดเลย
เออ teaser ที่ออกมาเหมือนพี่กวางเขาก็เด่นเหมือนกันกลัวไหมฮะกลัวพี่กวางจะมากบเราไหมฮะ
กับบทบาท
โอ้มันคนละแบบกันค่ะ คือเราต้องช่วยกันเพราะว่าเขาเป็นแม่แล้วเราเป็นลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บทบาทนี้ท้าทายแค่ไหนคะว่าต้องร้องหมอลำด้วย
ท้าทายมากเหมือนกันค่ะ <laughs> เพราะว่าก็คือเหมือนเป็นการร้องเพลงหมอลำครั้งแรกในชีวิตเลย ก็ไม่เคยก็ไม่เคยร้องเพลงหมอลำมาก่อนด้วยค่ะยากมาก
เปิดประสบเปิดประสบการณ์ใหม่ในการร้องเพลงเลยไหมคะครั้งนี้
ใช่ค่ะ เราก็เกรงเหมือนกันเนาะแต่จริง ๆ แล้วเราก็คือเหมือนแบบเราไม่ใช่คนท้องถิ่นเพราะฉะนั้นเราก็ทำให้ได้เต็มที่ที่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ
อืม
อืมอย่าง
ติดอะไรไหมคะแบบร้องเพลงหมอลำด้วยอะไรเงี้ยมันยากตรงไหน
ยากค่ะ มันยากตรงเอื้อนใช่ มันยากตรงเอื้อนแล้วก็ยากตรงภาษาค่ะ
เออ
สำเนียงคือเวลาจะพูดอะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบ มันจะไม่เหมือนคำคำกลางอ่ะ มันจะมีคำที่มันแบบยากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องพูดให้เหมือนค่ะ
อย่างช่วงนี้จะมีแบบละครที่แบบมีภาษาอีสานเยอะกลัวจะโดนเปรียบเทียบไหมคะแบบ
ค่ะ อ๋อไม่ค่ะ เพราะว่าในเรื่องหนูแทบจะไม่ค่อยได้พูดภาษาอีสานเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าคืออยู่กับพ่อซึ่งพ่อเป็นคนเหนือ
อืม
แต่แม่เป็นคนอีสานเราจะพูดกับแม่ แต่แม่หายตัวไปแล้วก็เลยจะพูดกลางกับพ่อค่ะในเรื่อง
อย่างนี้เราทำใจรับไว้ไหมครับว่าแบบคนจะต้องวิจารณ์เรื่องแบบการร้องเพลง
ร้อง
ร้อง
แบบ
เพลง
เพลง
หมอลำอะไรเงี้ย
สำเนียงเออ
โอ้ยอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าคือเราก็ตั้งใจทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อยู่แล้วด้วยค่ะ เพราะว่าเราก็พยายามมันเนาะเวลามันแบบกระชั้นชิดเราก็พยายามทำออกมาให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะอุ้ยแต่เพลงเพลงประกอบละครราชินีหมอลำค่ะเพลงราชินีหมอลำโอเซิงยับเลยนะในเนื้อเพลงค่ะหนูฟังหนูยังรู้สึกชอบเลย
เออ
การทำงานกับพี่กวางเป็นไงบ้างฮะเหมือนเป็นละครหลายๆรอบสิบปีที่เขาเพิ่ง
พี่กวางดีมากเลยค่ะ พี่กวางอันนี้ร่วมงานกันสองครั้งแล้วก็คือจากราชินีหมอลำและอีกอันหนึงก็เป็นละครเทิดพระเกียรติของทางช่องวันที่เล่นเป็นแม่ลูกกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พี่กวางเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความรู้สึกตัวละครข้างในเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เก่งมากค่ะ
เรากลัวกระแสพี่เขาจะมากรอบเราไหมฮะพอจริงๆแล้วพอละคร on air แล้วก็อาจจะมาเปรียบเทียบกันคนอาจจะโฟกัสที่พี่กวางมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
มัน อ๋ออยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่อง <laughs> มันเป็นเรื่องราชินีหมอลำไงคะซึ่งชื่อเรื่องก็คือเป็นเรื่องเขา เป็นเรื่องราชินีหมอลำก็คือแม่เราเป็นราชินีหมอลำแต่เราไม่รู้มาตามหาแม่ในกรุงเทพค่ะมันเป็นเรื่องของราชินีหมอลำอยู่แล้วค่ะ ซึ่งเราเนี่ยเป็นลูกที่มาตามหาแม่ในกรุงเทพมากกว่านี่คือเป็นอย่างนี้ค่ะ
อืม
ตอนนี้หัวใจเป็นยังไงบ้าง
หัวใจหัวใจหัวใจ
เรื่อยๆค่ะ ปกติทั่วไปค่ะ
แล้วคุณบอกมีแฟนแล้ว
มีหนุ่มคุยอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็มีเป็นเพื่อนๆทั่วไปปกติค่ะยังไม่ได้แบบพิเศษอะไรแหมตอบสวยไงตอบแบบนักแสดง
เออหนูนาตอบเหมือนเดิม สัมภาษณ์เมื่อกี้ที่ตอบอย่างนี้ตลอดเลยนะ
ตอบอย่างนี้ตลอดค่ะบางทีเราก็ต้องมีแบบ
เออ มี
ความลับเอาไว้ให้มันดูแบบน่าค้นหาบ้างไงเขาบอกว่า
อืม
secret makes woman woman นะคะ
แต่แต่หลายคนถามหาจูเนียร์อะไรอย่างเงี้ยยังคุยกันอยู่ไหมคะกับจูเนียร์
คุยกันค่ะเป็นเพื่อนกันปกติทั่วไปเพราะว่า
อืม
เราสนิทกันมากตั้งแต่เล่นอ่าละครเรื่อง ยินเด่นซึ่งเราสนิทกับทุกคนในยินเด่นมากแล้วแบบเพื่อนเราก็มีน้อยมากแล้วจูเนียร์นี่ถือเป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทเลยค่ะ
อืม อืม เพื่อนสนิทเนาะแฟนๆเขาก็ยังลุ้นให้แบบอืมเป็นแบบคบกันอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ เอ้ยจริงเหรอ <laughs> ก็ก็ ก็ก็คือก็เป็นเพื่อนกันปกติทั่วไปค่ะ
อ่า
ที่ผ่านมาเราไม่ค่อยแบบเปิดตัวเรื่องแบบหัวใจเพราะว่าแบบคุณแม่ไม่ค่อยโอเคกับเรื่องนี้หรือเปล่า
คือจริงๆหนูคิดว่าบางทีเราเป็นนักแสดงเราจะมีแบบ ทุกคนจะรู้เรื่องส่วนตัวของเราเยอะอะไรเงี้ยค่ะแต่หนูส่วนใหญ่อย่างที่ตอบไปหลายครั้งเนี่ย หนูจะโฟกัสที่เรื่องงานปกติหนูจะไม่เคยโดนไมค์ลุมมาเลยค่ะนี่เลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่หนูจะให้ทุกคนรู้แค่แบบเรื่องงานเพราะอยากให้โฟกัสเรื่องนี้มากกว่าเพราะถ้าเกิดสมมุติว่ามีเรื่องอื่นเข้ามาเนี่ยพี่ๆก็อาจจะแบบเฮ้ยสนใจเรื่องส่วนตัวของเรามากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราก็อยากที่จะเว้นพื้นที่เล็กๆให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราก็ยังเป็นคนปกติธรรมดาอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่ไม่ได้ห้ามใช่ไหมคะเรื่องหนุ่มๆว่าห้ามพูดห้ามเปิดเผยอะไรอย่างงี้คุณแม่
ค่ะ ไม่ได้ห้ามค่ะแต่ห่วงมาก
แต่ฝ่ายชายเขาใบ้แล้วนะว่าแบบมีแฟนแล้วอยู่ในวงการอะไรอย่างเงี้ย
คุณพ่อคุณแม่ห่วงมาก หมายถึงใครเหรอคะ
จูเนียร์จูเนียร์
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
เฮ้ยค่ะเราก็บอกว่าเราก็มีคนคุยเหมือนกันค่ะจะไม่มีก็ไม่ได้เพราะว่าอายุก็ ปานปานนี้แล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องต้องมีคนคุยเป็นธรรมดาแต่ก็อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ปิดเราไม่ได้อะไรแต่อยากจะขอว่าให้มันเป็นแบบ สิ่งที่เราก็อยากจะเก็บไว้เป็นเรื่องของเราซะมากกว่าเนาะค่ะเราไม่ได้เราไม่ได้ปิดนะไม่ได้จะโกหกเราไม่ได้จะปิดแต่ว่าก็อยากเก็บเอาไว้ให้เป็นเรื่องของเรามากกว่าเพราะ
แสดงว่าเรา
ไม่ได้แจกแจงรายละเอียดอะไรอย่างงี้ไม่อยากแจกแจงรายละเอียด
ว่า ไม่ต้องหรอกค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันก็เป็นการที่เราจะมีอะไรมีคนที่เรารู้สึกสักคนนึงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของคนสองคนค่ะ
ที่ที่บอกว่าคุณแม่ห่วงมากห่วงขนาดไหน
ห่วงมากค่ะเขาก็คอยแบบคือคุณพ่อคุณแม่ต้องบอกทุกคนว่าคุณพ่อคุณแม่ห่วงอยู่แล้วเขาคอยสแกนคอยอะไรอย่างนี้ตลอดค่ะ
อืมไม่ได้เกี่ยวกับกลัวทำให้เราเสียลุคอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเปิดตัวเรื่องหนุ่มขึ้นมาอะไรอย่างงี้
คือเสียลุคหรือเปล่ามันไม่ได้เกี่ยวหรอกค่ะเพราะว่าทุกคนเนี่ยมันต้องมีเรื่องนี้ในชีวิตอยู่แล้วเพียงแต่ว่าที่เราไม่ได้อยากจะพูดเรื่องนี้เยอะก็อย่างที่บอกไปว่าหนูพยายามไม่ค่อยแบบคุยเรื่องนี้ตลอดเพราะว่าหนูไม่ได้ปิดว่าเฮ้ยพี่ห้ามรู้เรื่องส่วนตัวหนูนะว่าหนูจะคุยกับใครคบกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เพียงแต่ว่าหนูก็อยากที่จะให้แบบเอออย่างน้อยก็ขอให้เวลาเราอยู่ข้างนอกเราก็ยังเป็นคนธรรมดาไปเดินเที่ยวห้างอะไรอย่างนี้เป็นคนปกติทั่วไปแล้วเวลาที่เราทำงานก็ค่อยเป็นนักแสดงอะไรอย่างนี้ซะมากกว่าค่ะ
อืม